สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ กับวันหยุดสุดสัปดาห์ 3 วันนะคะ จะทำ Random ไว้ให้นะคะ เป็น Random ดีๆนะคะ ให้ทุกคนแบบว่ามาฟังแล้วก็ safety ตัวเองนะคะ ก็คือคลิปการเงินเจาะลึกนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ วันนี้จนถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ เราจะแบบว่ากระชับแบบว่ารวบรัดของการเงินธาตุลมเมถุนตุลกุมว่า 15 วันนี้นะคะ จะเจออะไรบ้าง จะต้องมีรายจ่ายหรือว่ารายรับอะไรบ้าง จะมีสิ่งใดๆเกี่ยวกับการเงินบ้างค่ะ ใช่ค่ะ ธาตุลมนะคะ อย่างที่บอกไป 2 คลิปว่าแบบว่าชิลๆสบายๆ ไม่ค่อยแบบว่าแบบเรื่องเยอะกับการแบบใช้ชีวิตโดยการเอาเงินมาประเคน maintenance ตัวเองใช่ค่ะ ส่วนมากการเงินนะคะของชาวเมถุนตุลกุมก็คือเป็นเงินแบบนิ่งๆค่ะ ถ้าหากว่าคุณทำธุรกิจใดๆ คุณจะได้เจอซัพพลายเออร์เจอลูกค้าที่เพิ่มขึ้นนะคะ 15 วันนี้ค่ะ ถ้าคุณทำธุรกิจจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเข้ามาดิวเข้ามาคุยแล้วก็จะมีกำไรเยอะขึ้นค่ะ ถ้าหากว่าคุณได้เจอ connection ใหม่ๆนะคะ ให้คุณทำแล้วก็คุยกับเขาได้เลยค่ะ connection ใหม่ๆที่จะเข้ามาจะหาลูกค้าต่อให้คุณได้ด้วย ถ้าสมมติว่าคุณทำธุรกิจร้านอาหาร หรือว่าทำธุรกิจออนไลน์ หรือว่าทำธุรกิจที่ต้องใช้การขนส่งอะไรแบบนี้นะคะ 15 วันนี้ค่ะ จะไม่มีคำว่าขาดทุนเลยค่ะ คุณจะมีลูกค้าเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเลย ช่วงนี้นะคะ ดวงการเงินของชาวธาตุลมนั้นคือพุ่งมากค่ะ เพราะว่ามีทั้งคนอุปถัมภ์ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเจอแบบว่านารีอุปถัมภ์ นารีอุปถัมภ์ก็จะมาในรูปแบบญาติพี่น้องก็ได้ แฟนก็ได้ คนรักก็ได้ หรือว่าคนที่แบบว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ ในส่วนของผู้ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ใช่ ดวงของชาวธาตุลมนะคะ จะได้รับเงินจาก ก็เหมือนที่บอกว่าบุญทำบุญมาดีอะค่ะ ต่อให้แบบว่าจะลำบากถึงจุดพีคแค่ไหนก็จะไม่ได้แบบว่าช็อตนาน จะมีคนแบบว่าหยิบยื่นเงินมาให้แบบซื้อนั่นซื้อนี่มาให้บางทีคุณเตรียมเงินไว้ว่าอาจจะต้องจ่ายส่วนนั้นส่วนนี้ แบบเดี๋ยวต้องอยากได้รองเท้าคู่ใหม่ ไอ้นั่นใหม่ ไอ้นี่ใหม่ แว่นตาใหม่ แต่ก็จะมีคนแบบซื้อมาให้อะไรแบบนั้นนะคะ ใช่ค่ะ คนเกิดธาตุลมค่อนข้างจะมี เขาเรียกว่าจะมี energy ของความเด็ก ความน่าสงสารที่ผู้ใหญ่หรือว่าคนในครอบครัวอยากจะช่วย support คุณจะถูกมองเป็นแบบสมมุติว่าไม่ว่าคุณจะทำงานมีเงินหาเงินด้วยตัวเองอะไรเงี้ย แต่เวลาที่คุณกลับบ้านอะไรเงี้ย คุณก็จะดูเป็นแบบลูกรักน้องรักของที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ เขาก็จะแบบหยิบยื่นให้คุณ คือแบบไม่อยากจะขออะไรจากคุณ แต่ก็มีแต่จะให้คุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะได้รับความสุขการเติมเต็ม ได้รับเรื่องเงินจากคนรักครอบครัว ผู้ชายก็จะมีดวงนารีอุปถัมภ์ถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงก็จะมีคนในครอบครัวอุปถัมภ์หรือว่าแฟนนะคะ คอย support คอยเปย์15 วันนี้ค่ะ เที่ยวสวยหล่อแบบชิลๆเลยอยากทำอะไร ถ้าหากว่าคุณนะคะยังทำงานประจำอยู่ค่ะ การเงินของคุณก็คือปกติ แต่ว่าคุณอาจจะมีรายรับแบบเพิ่มขึ้นโดยที่แบบอาจจะเป็นรายรับแบบขายนั่นนี่ได้นู่นนี่ได้อาจจะเป็นรายรับจากผู้ใหญ่ที่เขาแบบให้มาว่าแบบไปทำนู่นนี่นั่นมาแล้วเอาเงินมาให้คุณเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การใช้จ่ายของคุณก็จะฟินขึ้นแบบว่าสภาพคล่องดีขึ้น แต่ว่าคุณเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วอะต่อให้คุณไม่ขอเขาก็หยิบยื่นให้คุณใช่ เพราะว่าคุณเป็นคนเป็นลูกรักของคนในครอบครัว เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ว่าคุณจะแย่จะตกลงมาระดับไหน คุณก็จะมีคนคอยดึงคอย support หยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณเกี่ยวกับการเงินค่ะนะคะ ขอให้คุณกตัญญูแล้วก็แบบทำดีแบบนี้ดีแล้วค่ะ อะไรที่มันไม่ดีไม่สุจริตหรือว่าทำแล้วทำให้คนในครอบครัวไม่สบายใจ ได้โปรดอย่าทำนะคะ เพราะว่าบุญบารมีที่คุณทำมาหรือว่าครอบครัวของคุณสร้างปลูกฝังพื้นฐานมาให้คุณคือมันดีอยู่แล้วค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณต้องใช้เงินในการทำอะไรภายใน 15 วันนี้เป็นแบบเงินก้อนอะไรเงี้ย ก็เดินหน้าลุยไปคุยกับไปขอโอกาสเลย สมมติว่าคุณมี connection สมมุติว่าคุณจะคุยกับแบงค์หรือว่าเพื่อนสนิทก็ได้ คนในครอบครัวพี่ชายน้องชายหรือว่าคุณแม่หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่แบบเขาค่อนข้างจะมีเงินเย็นๆ คุณบอกโปรเจกต์เขาไปเลยว่าเดือนนี้หรือว่า 15 วันนี้คุณอยากจะทำอะไรค่ะ เขาจะสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือด้านการเงินของคุณเต็มที่โดยที่แบบว่าไม่ติดอะไรเลย หรือบางทีเขาอาจจะเห็นว่าคุณแอบทำอะไรอยู่แล้วเขาจะเดินเข้ามาหยิบยื่นข้อเสนอให้คุณเลยค่ะว่าอันนี้ดีนะเห็นด้วยต้องใช้เงินเท่าไหร่ก็ไปทำสิแบบนั้นเลยค่ะ ในส่วนของการเงินอีกการเงินรายจ่ายนะคะ ก็จะมีเป็นรายจ่ายปกติไม่ได้มีอะไรที่แบบต้องแบบว่าโอ้โฮจ่ายเป็นก้อนโป๊ะป๊ะใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้แบบอุ๊ยแบบถ้าฉันแบบ15วันนี้ฉันจะต้องแบบซื้อรถนู่นนี่นั่นไม่มีอะค่ะคุณแบบเป็นคนที่แบบ <tsk> ไม่ค่อยจะคือคุณเป็นคนที่แบบยากอะที่จะควักเงินก้อนโตทำอะไรอะคุณจะคิดแล้วคิดอีกคิดทบทวนอะไรเงี้ยคือเสื้อแพงๆ1ตัวคุณยังคิดแล้วคิดอีกเลยว่าแบบซื้อดีไหมสุดท้ายพอจะซื้อคุณก็ไม่อยากได้แล้วเก็บตังค์ซื้อรุ่นใหม่ตัวใหม่ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะคุณเป็นคนที่ประหยัดแล้วก็กินง่ายอยู่ง่ายเพราะฉะนั้นคุณ น้อยคนนะคะ เมถุนตุลกุมที่จะมีหนี้สินแบบมหาศาลหนี้สินแบบหลักแสนหลักล้านเหมือนคนอื่นเขาในเคสของคนที่แบบไม่ได้ทำธุรกิจนะ เพราะว่าคุณเป็นคนวางแผนชีวิตดีอยู่แล้ว สมมติว่า 10,000 คุณมีรายได้ 10,000 7,000 คุณใช้ 3,000 คุณเก็บ หรือว่าใน 7,000 นั้นคุณเอาไปซื้ออะไรที่มันทำให้คุณมีความสุขใช่ คุณรู้จักการแบ่งแยกเผลอๆนะคะ คุณอาจจะแบบว่าได้แบบเก็บไว้ให้แฟน พาแฟนไปนั่งทานไอศกรีม ไปเที่ยวไปคาเฟ่นู่นนี่นั่น ก็คือคุณก็คือแบบวางแผนเงินดีไง ถ้าระหว่างคุณกับแฟนอะคุณจะวางแผนดีกว่าเขา แต่คุณอาจจะไม่ได้หาเงินเก่งเท่าเขาไง คุณอาจจะความมั่นใจของคุณในการหาเงินน่ะ มันมีค่ะ ความซื่อสัตย์มันมี แต่ว่าความมั่นใจอะมันจะน้อย เพราะฉะนั้นน่ะ ความซื่อสัตย์ของคุณมันทำให้เขามองเห็นแล้วเขาก็ไว้ใจคุณไง ถ้าหากจะให้คุณช่วยแบบเก็บเงินหรือว่าเป็นคนแบบช่วยแบบเขาเรียกว่าวางแผนว่าจะทำอะไรดีอะคุณวางแผนให้ได้ แต่ถ้าจะให้ช่วยหาลูกค้าหรือว่าพูดหรือว่าแบบไปแบบ เซ้าซี้แบบให้คนมาแบบว่าทำให้แบบ ธุรกิจคุณดีอะไรอย่างเงี้ยมันจะน้อยมาก เพราะว่าคุณต้องใช้ลูกจ้างหรือว่า connection หรือว่าอีกฟากหนึ่งก็คือแบบสมมุติคุณเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะให้แบบแฟนหรือว่าลูกน้องที่เป็นผู้หญิงช่วยพูด สำหรับผู้ชายนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ จะมีดวงนารีอุปถัมภ์ไม่ว่าจะมาแบบรูปแบบไหน เพราะฉะนั้นใช้ความสามารถความมีเสน่ห์ของคุณดึงดูดตรงนั้นให้เต็มที่ ถ้าหากว่าคุณได้เจอ connection ดีๆ ผู้หญิงดีๆเข้ามาในชีวิตก็รักษาไว้ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ 15 วันนี้การเงินของคุณก็คือชิลๆ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าแบบรวยเวอร์อะไรที่จะแบบ ได้เงินก้อนโป๊ะมาอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะ คืออยู่แบบสบายๆมีเงินเติมน้ำมัน มีเงินกินข้าว มีเงินแบบไปดูหนังบ้างอะไรบ้าง กิน อะไรที่แบบอยากจะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเที่ยวบ้างนะคะ ใช่ สำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ต่อให้คุณพูดไม่เก่งความมั่นใจอาจจะแบบไม่เหมือนราศีอื่น แต่ว่า connection หรือว่าฝ่าย คู่ค้าอะไรแบบนั้น เขาจะเห็นว่าคุณน่ะเป็นคนจริงค่ะ คุณเป็นคนเชื่อถือได้ แล้วก็เป็นคนเนี๊ยบเป๊ะในเรื่องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาแล้วก็เครดิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติว่าคุณทำธุรกิจอะเช็คคุณน่ะถ้าสมมุติว่าเช็คคุณเด้งอะนั่นคือคุณสุดจริงๆอะคุณต้องแบบว่าโอ้แบบ ไม่ไหวจริงๆกับธุรกิจ แต่ปกติคุณจะเป๊ะ คือแบบจะไม่มีการแบบไปโกงใครหรืออะไรแบบนี้นะคะ ใช่ เพราะฉะนั้นการเงินของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมดีงามค่ะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 อาจจะมีแบบว่ารายได้จาก connection เข้ามา บางคนนะคะอาจจะได้จากมรดกเลยแบบสมมุติว่าแบบ ที่บ้านแบบมีแบบรถหลายคันหรือว่ามีอะไรอะสมมติมีรถหลายคันที่บ้านก็อาจจะแบบเอ้ยเอาไปใช้เลยไม่ได้ใช้แล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะออกป้ายแดงใหม่อะไรแบบนั้นเลยค่ะคุณจะได้ ถ้าเป็นโชคก้อนใหญ่คือคุณจะได้จากคนในครอบครัวที่พร้อมจะ support หยิบยื่นให้คุณนะคะเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าคุณน่ะเป็นคนมีบุญมีแบบว่า แบบ ครอบครัวคอยสนับสนุนไม่ว่าคุณจะเดือดร้อนยังไงขอแค่คุณแบบเดินเข้าบ้านเลยทุกอย่างจะคลี่คลายปัญหาพูดความจริงว่าติดอะไรทำอะไรมาแบบมีอะไรมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยช็อตหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ตัวคุณเองคุณรู้แหละตัวคุณน่ะเป็นคนที่ขี้เกรงใจ ไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากใครแบบถ้าจะอดก็อดอย่างเสือไปเลยก็ไม่เป็นไรก็อย่างมากก็แค่อดก็คงไม่ตายอะไรเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตื่นมาก็หาน้ำกินอะไรแบบนั้นนะคะคุณเป็นคนที่แบบอดทนโคตรเก่งอะสมมติว่า คุณแบบเคยแบบอยู่จุดพีคสุดๆของชีวิตนะเอาแบบตกต่ำสุดเลยนะ ไม่มีเงินจะจ่ายค่าไฟอะไรแบบเนี้ยคุณก็อดทนกับความร้อนได้ไงก็อย่างที่เคยพูดไปแล้วว่าอดทนเก่งมากเมถุนตุลกุมแบบชิลมองโลกสวยงามไม่เป็นไรลองอยู่แบบนี้คนสมัยก่อนเขายังอยู่ได้เลยทำไมเราจะอยู่ไม่ได้คือความคิดบวกของคุณน่ะมันทำให้คุณก้าวผ่านความลำบากมาได้ใช่ค่ะ ไม่มีอะที่คุณจะแบบเอ้ยไฟโดนตัดแล้วแบบโทรหาเพื่อนเฮ้ยมึงกูไม่มีเงินจ่ายค่าไฟมึงโอนมาดิไม่มีคุณจะแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวกูทนได้ก็คือทนไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแสงสว่างก็มาอะไรแบบนี้คือคุณเป็นคนน่ารักอะความอดทนอะเรื่องการเงินอะคุณถ้าสมมติว่ามันแบบจะถึงจุดพีคจะมีคนหยิบยื่นเข้ามา support ช่วยเหลือเนี่ยคือบุญบารมีของคุณที่แบบเกือบทุกคนเลยค่ะเมถุนตุลกุมที่จะแบบ ได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวหรือว่าคู่รักอะไรอย่างเงี้ยคอยอุปถัมภ์นะแต่ตัวคุณเองอะก็เป็นคนดีซื่อสัตย์ถ้าหากว่าคุณมีอะคุณก็ให้ทุกคนเต็มที่อยู่แล้วความดีของคุณนะคะทำให้คุณดึงดูดการเงินสิ่งดีๆความสุขเข้ามาในชีวิตนะคะค่ะ 1-15 มิถุนายนนี้ขอให้มีความสุขกับการใช้เงินนะคะวางแผนดีๆนะแล้วก็รอรับ เงินหรือว่าโชคลาภหรือว่าของมีค่าฟลุกๆจากคนในครอบครัวที่จะหยิบยื่นให้ด้วยค่ะโอเค ผู้อ่านต้องบอกว่าไปเก็บของเตรียมตัวเดินทางแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดยาวนะคะสิ่งดีๆเข้ามาการเงินปังๆค่ะขอให้ทุกคนร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนปลอดภัยนะคะ รักผู้ฟังทุกคนค่ะธาตุลมเมถุนตุลกุมจากช่องนางฟ้า Random of Love ค่ะ